สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ มาอัปเดตหน้างาน มาดูหน้างานของช่างเทอดช่างศักดิ์เนาะค่ะ อันนี้ก็คือแกะเมื่อวานนี้ไม่เสร็จนะคะ ถึงนี่เนาะค่ะ อันนี้ก็มาเริ่มแกะ อันนี้คือแกะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แกะเสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนบ่ายก็น่าจะขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมถมเสาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สมปูนเทตีนเสา นี่ค่ะ เพื่อสิแกะแล้วแต่ละเสาก็โห ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะว่าตอนฝังฝังลึกมาก นี่ค่ะ สวนด้านหลัง ก็เริ่มมัดคานแล้วค่ะ คือสอดคานมัดแล้วนะคะ มัดเสร็จไปแล้วสามช่อง เหลืออยู่สองช่องค่ะ ช่องนี้ก็เสร็จไปแล้ว เหลือหนึ่งช่องนะคะ ป๊าด ปลาซิวหลายแท้ พ่อใหญ่เทิด ปลาซิว อันนี้คือมัดข้างหลังแล้วนี่ก็เสิร์ฟแบบเทคานเลยบ่ นี่ค่ะ ช่างเทิดว่ามัดคานด้านหลังเสร็จก็จะประกอบแบบแล้วก็เทคานไว้เลย จะได้เริ่มก่อ เสานี่คือเอาใหญ่มากเลยเนาะค่ะ มาตรฐาน ต้นใหญ่มาก โอ้ย อากาศมื้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนกะด้อกะเดี้ย อากาศจะร้อนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน อันด้านข้างนี้ก็ม้างเอาแล้วกะสิขุดหลุมฝังเสาแบบนี้บ่ช่างเทิด
คือเดียวนี่เนาะ
บ่ ขุดหลุมฝังเสาจะได้ฝังบ่มื้อนี้ น่าจะบ่ ป๊าด ขนาดเหย้า อากาศวันนี้ ขนาดไม่มีแดดหาเอา ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นี่ค่ะ น้องคิงก็สมปูนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อจะเทคานเนาะค่ะ เทคานด้านหลังให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้ช่างเทิดเพิ่นกำลังมัดเหล็กอยู่เนาะค่ะ มัดคานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มัดคานเสร็จแล้วก็จะเข้าแบบเทเลยเนาะ น้องคิงก็สมปูนไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้เทคานแล้วจังพักเที่ยงบ่ช่าง บ่ นี่ค่ะ เทคานด้านหลังเสร็จเนาะค่ะ ก็จะพักเที่ยงก่อนเนาะค่ะ อันนี้ด้านข้างของตัวบ้านนี่ก็น่าจะทำตอนบ่ายเนาะค่ะ จะเริ่มขุดหลุมฝังเสาเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ย อากาศร้อนมากเลย โอ้ย เสียงปลา ปลาอยู่เนือป่าเขา ขนาดยืนอยู่เฉยๆ ยัง โอ้ย เหงื่อเหือแตะเหือแตน ผลึกผลือความร้อน ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เป็นนำเจมีเสือเซอปีนเตอะบ่ มื้อนี้แดดคือฮ้อนแท้เจ ปีนเสือมื้อก่อนนะ <laughs> แดดมันฮ้อนมื้อนี้
อีลุงนะ
<laughs>